วันนี้จะพามาดูกรงบินนะฮะกรงบินแล้วก็กรงสำหรับนกแต่ละแต่ละรุ่นอายุนะฮะแต่ละในช่วงอายุนะครับว่า กรงแต่ละช่วงเนี่ย ควรจะใช้แบบไหนยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับเพจนกแก้วโม่ง by Weeradet ครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะฮะ สบายๆก็ วันนี้มีตลับเมตรมาด้วย เดี๋ยวจะพาไปดู กรงกันนะครับกรงสำหรับที่เราจะเลี้ยงนกนะครับในแต่ละช่วงอายุนะครับ เลี้ยงแบบไหน เลี้ยงพ่อพันธุ์เลี้ยงเล่นๆอยู่บ้านอย่างเงี้ยครับ เราใช้กรงแบบไหนกันบ้างนะครับอันนี้คือ อ่าส่วนตัวนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับว่าอ๋อ standard ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะทุกคนต้องเป็นแบบนี้หมดไม่ใช่นะครับอันนี้คือส่วนตัวที่ที่ที่ผมทำอยู่นะครับ ทำโดยมาตลอดก็คือในแต่ละช่วงอายุของนกเนี่ยมันก็จะมีกรงของมันนะครับของผมเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือกรงสำหรับนกรุ่นนะฮะหรือว่านกกรงบินเขาเรียกกรงบินนะฮะในในภาษาที่กลุ่มที่เราเลี้ยงนกกันเนี่ยเราเรียกว่ากรงบินนะครับ เป็นกรงสำหรับนกรุ่นที่เราจะ เตรียมไว้ให้เขาเพื่อให้เขาได้เป็นพ่อแม่พันธุ์ในโอกาสต่อไปหรือว่า เป็นกรงที่ใช้สำหรับ พ่อแม่พันธุ์ที่มีกรงแคบๆนะฮะ เมื่อเขา ให้ผลผลิตแล้วแล้วก็หมดฤดูกาลของเขานะครับ บางท่านหรือว่าบางบางฟาร์มเนี่ยเขาก็จะเอานกของเขาเนี่ยออกมาจากกรงเพาะนะฮะซึ่งกรงเพาะเนี่ยมันจะมีขนาดเล็กกว่านะฮะแล้วก็มาไว้ในกรงบินเพื่อให้เขาได้บินได้ออกกำลังกายได้ ปรับสภาพได้ ให้ร่างกายแข็งแรงนะครับหรือเขาเรียกว่าให้เป็นกรงบินให้เขาได้บินได้ออกกำลังกายนะครับ ซึ่งกรงบินของผมเนี่ย สำหรับนกรุ่นของผมเนี่ยอยู่ประมาณ ผมใช้ทั้งหมดก็คือเป็นขนาดเท่ากันหมดเลยก็คือสองคูณสองคูณสองนั่นหมายความว่า กว้างสองเมตร ยาวสองเมตรแล้วก็สูงสองเมตรนะครับเป็นกรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับผมแล้วก็ใส่คอนไม้เข้าไปตรงกลางนะครับนะฮะ นะฮะขนาดก็ สองเมตรนะครับ กว้างสองเมตรยาวสองเมตรสูงสองเมตรนะครับก็คือเอาไว้ให้สำหรับนกรุ่นแล้วก็นกพ่อแม่พันธุ์ที่มาพักนะครับหลังจากที่เขา ที่เขาให้ผลผลิตแล้วให้ลูกแล้วนะครับพอหมดฤดูกาลหรือว่าเขาเริ่มผลัดขนปุ๊บเราก็จะเอามาไว้ในกรงบินนะครับเพื่อให้เขาได้ออกกำลังกายนะครับก็จะมีที่ใส่อาหารมีคอนให้เขาจับนะครับแล้วให้มีพื้นที่กว้างๆให้เขาบินให้เขาได้แทะนู่นแทะนี่เป็นมีตอไม้อะไรให้เขาก็แล้วแต่เราจะใส่เข้าไปนะครับแต่ว่าอยากให้มี พื้นที่นะฮะอย่าไปเอาอะไรไปกีดขวางเขามากเพราะว่าอยากให้มีพื้นที่บินไปบินมาบินมาบินไปนะครับเขาจะได้ออกกำลังกายแล้วจะได้แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวไปดูกรงเพาะกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นกรง กรงนี่ก็คือเตรียมเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับสำหรับผมเนี่ยอย่างเช่นคู่นี้นะฮะเดี๋ยวปีหน้าเราจะเตรียมขึ้นทำละ ตัวผู้ก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง ก็คือ Split Lutino นะครับแล้วก็ตัวเมียก็เป็นม่วงอินเดียนะครับตัวนี้เพิ่งเอามาเข้าคู่กันนะครับแล้วก็เตรียมเพราะว่า ทั้งสองตัวนี้อายุได้แล้วนะครับก็จะมาจับคู่กันใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอามาใส่กรงเพื่อจะเตรียมนะครับซึ่งกรงเตรียมเนี่ยเราก็จะมันก็คือคล้ายๆกับกรงที่เป็นกรงเพาะพันธุ์ได้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ใส่รังเพาะเข้าไปเท่านั้นเองนะครับเพื่อให้เขาได้อยู่คู่กันสร้างความคุ้นเคย แล้วก็ปีหน้าพอใกล้ถึงฤดูกาลที่เขาจะไข่หรือว่าฤดูกาลผสมพันธุ์ปุ๊บเราก็จะเอารังมาติดนะครับ จะใส่รังเข้าไปนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ถามว่าเพาะพันธุ์ได้ไหมเพาะพันธุ์ได้นะฮะเนี่ยฮะขนาดความยาวก็ประมาณเมตรยี่สิบนะครับ เมตรยี่สิบ สูงก็ เก้าสิบนะฮะ เมตรยี่สิบสูงเก้าสิบนะครับแล้วก็ กว้าง เก้าสิบนะครับเก้าสิบ เก้าสิบเมตรยี่สิบอันนี้ถามว่าเพาะพันธุ์ได้ไหมเพาะพันธุ์ได้นะครับแต่ว่าอย่างผมบอกอะครับ หลังจากที่พอเพาะพันธุ์เสร็จ นะครับพอเขาหมดฤดูกาลปุ๊บ เราก็ต้องพาเขาออกไปสู่ในกรงบินนะครับ เพื่อให้เขาได้ออกไปไปออกกำลังกายได้บินได้ สร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายนะครับไป บำรุงอาหารบำรุงวิตามินกันตรงกรงนู้นนะครับเพื่อให้เขาได้บินนะครับซึ่งกรงนี้ถามว่าเพาะพันธุ์ได้ไหมเพาะพันธุ์ได้แต่ว่าจะแคบไปนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้มาดูกรงเพาะพันธุ์ถาวรนะฮะอันนี้คือผมเพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะฮะ อันนี้คือกรงที่จะ standard ที่ที่ผมใช้เพาะพันธุ์อยู่นะครับก็จะมีตั้งแต่ นะครับขนาดกว้าง กว้างก็หนึ่งเมตรนะครับ สูงหนึ่งเมตรนะครับ สูงเนี่ยหนึ่งเมตร นะฮะหนึ่งเมตรพอดีนะครับ กว้างก็หนึ่งเมตรนะครับขนาดกว้างก็หนึ่งเมตร อ่าหนึ่งเมตรนะครับ ยาวก็สองเมตรนะครับ อันนี้คือ ยาวสองเมตรเลยนะครับ ซึ่งกรงขนาดนี้เราสามารถใช้เพาะพันธุ์นกได้ทั้งปีนะฮะโดยที่พอหมดฤดูกาลปุ๊บเนี่ย เราอาจจะเอาแค่ อ่า แค่รังเพาะออกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอารังเพาะใส่เข้าไปเนี่ยเขาจะกัดเขาจะทำลายนะครับเพราะนกนกแก้วโม่งเนี่ยเป็นนกที่ชอบกัดแทะนะฮะแทะไปเรื่อยครับมีอะไรแทะแทะแทะหมดแทะได้แทะหมดเลยกัดได้กัดหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอารังเพาะพันธุ์ออกนะครับแล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่ในนี้ได้เลยเพราะว่าในขนาดสองเมตรเนี่ยเขาสามารถโผล่แล้วก็บินได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเอาเขาไปใส่ในกรงบินนะครับซึ่งกรงขนาดนี้ที่ฟาร์มผมใช้อยู่ตลอดก็คือหนึ่งคูณหนึ่งคูณสองนะฮะ ก็คือสูงหนึ่งเมตร กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรนะครับเราเราเน้นที่ความยาวนะฮะเพราะว่าความยาวเนี่ยให้นกได้บินนะฮะให้นกได้บินไปบินมาบินมาบินไปเพราะว่าเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนกรงนะครับตัวนี้ผมมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ กรงนะครับที่เราไม่ต้องเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกมาใส่กรงบินเพื่อให้เขาได้ฟื้นฟูร่างกายนะครับซึ่งอยู่ในนี้ได้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเพิ่งทำเสร็จอันนี้นะครับเพิ่งทำเสร็จ เพิ่งซ่อมแซมเสร็จนะครับไม่ใช่เพิ่งทำเสร็จเพิ่งซ่อมแซมเสร็จ แล้วเดี๋ยวก็จะมีพ่อแม่พันธุ์มาอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกรงต่อไปอันนี้คู่ต่อไปนะครับอันนี้ก็คือกรงพ่อพันธุ์นะครับที่ผมเคยบอกไว้ว่า ถามว่ามันเพาะพันธุ์ได้ไหมเพาะพันธุ์ได้นะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดเราก็ใช้กรงแบบนี้ได้นะฮะ กรงแบบนี้ก็แค่ หนึ่งเมตรนะฮะหนึ่งเมตรหนึ่งเมตร บางคนก็ถามว่าหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรได้ไหมอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยฮะก็อันนี้คือเก้าสิบเองนะฮะกว้างเก้าสิบนะฮะยาวหนึ่งเมตรแล้วก็สูงก็ สูงเท่าไหร่เอ่ยสูงก็เก้าสิบนะฮะ เนี่ยฮะถามว่ากรงขนาดนี้เพียงพอไหมสำหรับเพาะพันธุ์ถามว่าเพาะพันธุ์ได้ไหมเพาะพันธุ์ได้นะฮะ แต่แนะนำให้ติดรังไว้ข้างนอกนะติดรังไว้ข้างนอก แล้วก็ พอหมดฤดูกาลนะครับก็เอานกออกเอาพ่อแม่พันธุ์ออกเอาไปใส่กรงบินนะฮะเราต้องเตรียมกรงบินไว้ให้เขาเพราะว่า ถามว่ามันแคบไปหน่อยเพราะว่านกมันจะไม่ได้บินนะฮะมันจะไม่ค่อยได้บินนะถ้าอยู่นานๆไปเนี่ยอยู่บางทีอาจจะอยู่ปีเดียวเงี้ยได้อยู่ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าอยู่สองปีสามปีไปเนี่ยเขาจะไม่ได้บินแล้วก็เขาจะขาดความแข็งแรงไปนะครับซึ่งนกเนี่ยถ้าจะให้แข็งแรงเขาต้องได้บินนะครับ อันนี้ก็คือเก้าสิบ คูณเก้าสิบคูณหนึ่งเมตรนะฮะ แค่ แคบๆนะฮะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่นะครับพื้นที่จำกัดที่บ้านเนี่ยพื้นที่จำกัดก็ใช้ได้นะครับใช้ได้สามารถเพาะพันธุ์ได้แต่ว่าแนะนำให้ติดรังเพาะไว้ข้างนอกนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือลวดนะฮะ ลวดที่เราจะใช้เนี่ย ถ้าเป็นเบอร์ลวดเนี่ย ถ้าเป็นแก้วโม่งเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์สิบหก นะฮะใช้เบอร์สิบหก ลงมานะฮะสิบหก สิบสี่ สิบสอง เบอร์อะไรเนี่ยต่ำๆลงมาเนี่ยได้เพราะว่า เบอร์สิบหกก็คือว่ามันจะลวดจะเส้นใหญ่ขึ้นนะฮะถ้าเบอร์สิบแปดเนี่ยลวดมันจะบางไปลิงเนกก็ได้นะครับแต่ว่าแก้วโม่งเนี่ยเขาอาจจะกัดขาดได้นะครับเพราะว่าแก้วโม่งเนี่ยปากเขาแข็งนะครับใช้ลวดเส้นใหญ่นิดนึงนะครับ พอลวดเส้นใหญ่ปุ๊บมันก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ อันนี้คือบอกไว้ก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้ลวดเส้นเล็กแล้วก็เอามาทำกรงแก้วโม่งเนี่ยบางทีเราเผลอเราขาดความดูแลสักอาทิตย์หนึ่งเขาอาจจะกัดขาดแล้วก็อาจจะ ออกไปนอกกรงได้นะครับ วันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับซึ่งบางคนถามมาว่าที่บ้านใช้กรงแบบไหนแล้วก็ ใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับก็วันนี้ก็เฉลยให้ดูแล้วนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามครับวันนี้ก็ สั้นๆเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ